เรียกว่าเป็นการข่าสะบั้นทางการเมืองถึงแม้จะอยู่กันได้แต่เข้าหน้ากันไม่ติดเลยทีเดียวโอกาสที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีสูงฮะและคนจะเป็นมีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคืออนุทินชาญวีรกุลนะครับหากมีการยุบพักเพื่อไทยนั่นเอง สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของรัฐบาลฮะตอนนี้เข้าสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าขาดสะบัน้นหลังจากที่มีการแทงข้างหลังอนุทินชาญวีรกุลเล่นงานกันไปมานะฮะโดยใช้คนของธรรมนัตเป็นเครื่องมือในการเล่นงานหลังจากที่รัฐธรรมนูญน,นั้นถูกล่มอย่างกระทันหัน เส้นที่แบ่งยังไม่ชัดเจนรับก็ยังเป็นเรื่องค้างขาเราก็เปิดให้ฝ่ายกัมพูชาประชาชนเขาเนี่ยขึ้นไปสักกะระอะไรต่างๆได้ตอนนี้การขึ้นไปร้องเพลงแสดงเชิงสัญ,ญลักษณ์นี้เราไม่สบายใจเพราะนั้นทางปบที่เกี่ยวข้อง,งได้ทําเรื่องประท้วงไปแล้วเราไม่ได้คิดว่ามีอะไรที่ขัดแย้งกันทั้งสองฝ่ายทั้งระดับประเทศทั้งระดับผู้ปฏิบัติงานก็ไปมาหาสู่กันดีไม่มีอะไรจะเป็นประชาชนทหารบางส่วนที่ขึ้นไปเที่ยว แล้วก็ไปร้องเพลงซึ่งเราไม่เราไม่สบายใจมันเป็นสัญลักษณ์เดี๋ยวว่าจะเหมือนเรื่องเดิมเพราะนั้นเราก็แสดงจุดยืนที่ประทงูงให้เห็นว่ามันมีสองจุดที่ยังไม่ได้สามารถเอามาอ้างอิงได้เราไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มันตั้งก่อให้เกิดความขัดแย้งสงบสุขไว้ดีกว่าเราก็ทําสัญลักษณ์ของเราคือเราประตูหงแล้วเราก็มีตรงนี้ไม่ควรจะทําแบบนั้นก็ถือว่าเจ้ากันไปก็ทุกคนก็ต่างแสดงบานตัวเอง เจอแต่ตัวเองธรรมดาแต่เราไม่ได้ทักทายกันเลยครับเจอคุณอะไรธนาตนก็เข้ามาทักทายผมเข้ามายกมือไหว้อย่างอย่างสุภาพนะครับแล้วก็นอบน้อมแล้วก็บอกว่าอันไหนที่ที่ล่วงเกินไปก็ขออภัยด้วยแต่เขาก็ทําตามหน้าที่ซึ่ผมก็บอกเต็มที่เลยนะแล้วก็ถ้ามีอะไรที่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 ไม่ถูกต้องก็ก็ดําเนินการไปถ้ามีอะไรที่ถูกต้องก็ให้ความเป็นธรรมกับพี่ด้วย เขาบอกเขาอย่างนี้เลยอนุธินชาญเบรกุลก็บอกว่าคนที่มีปัญหามาเล่นงานนะครับเขามีการส่งข้อมูลไปให้หมาแก่เพื่อเล่นงานนะที่ปรึกษาดัมรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนของธรรมนัตเนี่ยนะฮะก็พยายามชี้รเรื่องสอปอกอว่าพื้นที่นะ สร้างสนามกอล์ฟของครอบครัวเขาอยู่มานเป็น10ปีเนี่ยนะฮะบอกว่ามีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นก่อนเป็นโฉนดต่อมาก็มีการมาขอโทษอนุทินก็บอกตัวสอบเลยตัวสอบเลยนะ,ะถ้าผิดก็ว่าไปแต่ถ้าไม่ผิดก็ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยนะครับอนุทินก็บอกว่าไม่มีไม่จะม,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 มีความจําเป็นจะต้องมีการเจรจากับธรรมนัตพมเผ่าก่อนหน้านั้นอนุทินบอกหน้าตัวมเมียนะฮะหลังจากที่มีการไปแจ้งจับ สอวอของฝั่งอนุทินนะฮะจะเอาข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนะฮะจะเอาข้อหาโกงการเลือกตั้งที่ดีเอสไซดีเอสไซก็รับเป็นคดีพิเศษนะฮะก็ฟัดกันคนละหน่วยอ่ะนะคนละหมัดนะฮะก่อนหน้านั้นฝั่งอนุทินก็โดยชาดาชัยเศษก็เซ็นพื้นที่นะสนามกอล์ฟเอาพายให้ตกเป็นของ กรมการศาสนานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเป็นของทักษิณของสนามกอล์ฟเหมือนกันคราวนี้ก็เอาคืนสนามกอล์ฟมึงโคลนละหมัดตกลงมันยังไงกันแนกก่การเมืองในเวลานี้เราคงเห็นนะ่ะซัดกันรุนแรงอตุทินบอกไม่มีไรไม่มีไรนะแรงมาก็แรงกลับด่ามาก็ด่ากลับนะฮะเล่นเกมกันแรงก็ซัดกันแรงบีบกันแรงก็บีบกันแรงนะครับตอนนี้เป็นยังไง พวกเราคงเห็น,นรัฐบาลกำลังจะไปแล้วนะตอนนี้ก็มีการพูดกันหนึ่งขั้นว่าถ้าไม่มีรัฐบาลไม่มีพักภูมิใจไทยขึ้นมารัฐบาลอุ้งอิงจะเป็นอย่างไรนะคำตอบไม่ง่ายเลยถ้าไม่มีภูมิใจไทยนะรัฐบาลก็เสียงปิ่มน้ำก็ไปได้เสียงปิ่มน้ำแต่ผ่านกฎหมายในส่วนของสว,วก็จะไม่ผ่านเพราะโดยส่วนใหญ่สว,วเป็นของพักภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งกระบวนการมันบิดเบียนนบบบเบ้ยวตั้งแต่ต้นนะครับพอกระบวนการบิดเบี้ยวตั้งแต่ต้นนะมันก็เลยส่งผลทำให้ตอนนี้ <c oughs> นะอนุทินถือไม้ต่อไว้นะครับถ้ามีการยุบสภานะผู้กกันเยอะเลยนะฮะพรรคประชาชนก็เรียกร้องให้มีการยุบสภาโน่นนี่นั่นยุบสภาขึ้นมานะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพรรคที่จะมีโอกาสชนะมากที่สุด กล,กลายเป็นพรรคของอนุทินชาญวิรกุลนะครับแล้วก็พรรคสมพรรคแดงมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายค้านค่อน,นข้างจะสูงนะครับแต่มันก็ไม่จบหรอกนะครับและอนุทินก็มีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปตามสเตปตามสูตรนะครับเพราะตอนนี้คะแนนนิยมของอนุทินกาลังดีและถึงแม้ว่าพรรคตรงข้ามฟักไข่กันแล้วแต่มีคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งสิ่งที่ตามมาก็ไปต่อลําบากเพราะสอวอ ไม่ได้อยู่ฝั่งพรรคแดงแล้วก็พรรคสม้มนะครับตอนนี้มันกําลังเข้าสู่กระบวนการแตกหักการเมืองมันใกล้จบแล้วทุกคนรู้ประชาชนเห็นนักวิเคราะห์ทราบไม่ต้องไปสังเคราะห์ละรู้กันแล้วมันไปไม่รอดละอย่างที่ผมเรียนเข้าสู่กับดักเรียบร้อยกําลังเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนี้รัฐมนูลบอกว่าจะแก้ดีไม่แก้ดีแก้ได้ไม่ได้ไม่ได้มาตรา25 6ไปถามสารรัมนูลสารนุ่นจะบอกว่าแก้ได้มาแก้เลยฮะรีบรีบ,รบมาแก้ แล้วก็ม,ม,มัล้มรัฐมนตรไว้ในปี2549สุดท้ายเกิด19กันยายน2549การยึดอำนาจนะครับ20นาฬิกา9นาทีโชโลเลิกนะครับโดยมีผลเอกสนธิบุญยุรัตกลินเป็นคนยึดอำนาจเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารเหตุการณ์สนะด,ดังกล่าวเนียโทษสุดซอยจำได้ไหมฮะในปี2517สุดท้าย22 พฤษภาคมพุทธศักราช2,557นาฬิก30นาทีพบจอมฟ้าสามชั้นหรือพบฉัตรมงคลหรือพบบัวตูมสุดท้ายเป็นไงฮะโดนยึดอำนาจโดยพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารต้นเหตุมาจากอะไรเนี่ยโทษสุดซอยแก่ทํานูนแบบเนี้ยทุกครั้งคราวเนี้ยสังเกตไหมก็มาเหมือนเดิมวนมาที่เดิมลูบมาที่เดิม กลยุทธ์ของฝั่งทักษิณเหมือนเดิม 1. คอรมอสัญจร 2. นายกพบประชาชน 3. แจกเงินทักษิณเดินกลยุทธ์เดิมเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างมาเหมือนเดิมและการแตกหักตอนนี้เขาแสดงพลังเต็มที่เขาจัดหนักเต็มที่ทักษิณก็แสดงแสดงพลังเต็มที่ตอนนี้ความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยความขัดแย้งระหว่างทักษิณคงเห็นชัดเจนมากขึ้น สท้อนี้เห็นว่าจุดจบของทบานใกล้เข้ามาทุกทีเรียกว่าเป็นการขาดสะบั้นทางการเมืองถึงแม้จะอยู่กันได้แต่เข้าหน้ากันไม่ติดเลยทีเดียวโอกาสที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีมีสูงครและคนที่เป็นมีโอกาสจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคืออนุทินชาญวีรกุลนะครับหากมีการยุบพักเพื่อไทยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเศสักจิมกิตพัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ คำน้อยมีได้เคยมีปริดปากเรื่องลำบากครั้งอยู่ในใจทั้งสิน้นทรงปิดทองหลังพระเป็นอาจ,จินมีเคยสิ้น กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้อีกมากมายที่ม่ได้ทรงออกหน้ามี่ละรื้อความสุขสบายของพระราชาที่สืบสารรักษาอ่อยอ ใครจะรู้ข้างในพระทศไทยท่านใครจะ ได้บันคงเวลาใดไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ส่งงานไปด้วยเพระอไทยมัน่นข้าพวงไทยพร้อมกันจะรวมสู่เสด็จส่งสิ่งใดจ,จะคอยเฝ้าดูและจะอยู่เบื้องหลัง